กราบขอพรบารมี พระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโรแห่งวัดบ้านแค กราบสวัสดีพี่น้อง ศิษย์หลวงพ่อกวยทุกท่านนะครับ ผมต้า.อุทัยนะครับ Facebook ต้า.อุทัย ผู้นิยมและอนุรักษ์ พระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโร วันนี้ ผมก็ จะมานำเสนอ วัตถุมงคลย้อนยุค ปีพุทธศักราช 2561 นะครับ ของหลวงพ่อกวยชุตินทโร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ข้าพเจ้า ที่ผมเนี่ยนะฮะ ได้เก็บรวบรวมไว้บูชานะครับ มีทั้งรุ่นที่นิยมและไม่นิยมนะครับ กล่าวนำก็คือปี 61 เนี่ยเป็นปีที่วัตถุมงคลย้อนยุคของหลวงพ่อ ได้รับความนิยมสูงสุดอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการต่อแถวกัน ยาวยืดออกมานอกวัดนะครับ เพื่อจะ รับวัตถุมงคลที่เปิดให้เช่าบูชาโดยทางวัดโคสิตารามนะครับ ซึ่งผมจะได้เอามาให้ดูกันในวันนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผม ข้างบนนี้นะฮะเป็นรูปถ่ายขนาดโปสการ์ดนะครับผม ขนาดโปสเตอร์ก็มีนะฮะมีสร้างอยู่หลายๆแบบนะครับ แล้วก็มีรูปหล่อตั้งหน้ารถนะครับ รูปถ่ายนะฮะ รูปถ่ายแล้วก็มีสมเด็จโพแกะนะครับ ตรงนี้ นี่ก็คือสมเด็จโพแกะนะครับ จะเป็นชื่อรุ่นก็คือรุ่นบูชาครูนะฮะ นี่ครับสมเด็จโพแกะนะครับ เป็นองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับนี่ฮะจะเปิดด้านข้างแบบนี้นะครับผม ชัดไหมเอ่ยครับผมนี่นะฮะ นี่คือสมเด็จโพแกะนะครับผมด้านหลัง ผมแกะดูนะครับผม ด้านหน้าจะเป็นสมเด็จปกโพนะครับผม สมเด็จปกโพ แล้วก็ด้านหลังก็คือเป็นยันครูนะครับ ยันตุ๊กตานั่นเองนะครับ ซึ่ง ศิษย์หลายคนก็เรียกว่ายันตุ๊กตานะฮะ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อตั้งหน้ารถนะครับ องค์นี้นะฮะออกเช่าบูชาหน้าวัดนะตอนนั้นก็คือ องค์ละ500 บาทนะครับผม เวลาผ่านไปนะครับ ปีนี้ 2565 ส่วนราคาองค์นี้ก็น่าจะทะลุหลักพันไปแล้วนะครับผม ซึ่งเป็นสิ่งที่หวงแหนสำหรับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ประสบการณ์มากมายนะครับ ต่อไปนะฮะจะเป็น รูปถ่ายนะครับผม รู้สึกปี 2561-61 เนี่ยจะมีรูปถ่าย3แบบนะครับก็มีแบบ นี่นะฮะย้อนยุคปี 21ครับหรือว่าเรียก อีกรูปแบบคือแบบยันคู่นะครับ แล้วก็ กระดาน3แผ่นนะฮะ แล้วก็ รดน้ำมนต์ครับผม ซึ่งด้านหลังนะครับรดน้ำมนต์เนี่ยจะเป็นจีวรนะฮะแล้วก็กระดาน3แผ่นก็เป็นจีวร นี่ฮะ ไม่ใช่จีวรขออภัยนะครับจะเป็น หลังสายสิญจน์เนาะหลังสายสิญจน์ครับขออภัย ส่วนที่นิยมสุดก็คือนี่ฮะ ย้อนยุคปี 21 นะครับผม จัดสร้างปี 2561 บูชาครูนะครับด้านหลังเป็นจีวรนะครับจะสังเกตนะฮะจีวร นี่ฮะ จะขยับเขยื้อนได้นะครับซึ่งทางวัดไม่ได้ทากาวนะครับผม ตอนไปเลี่ยมนะฮะนี่คือจุดสังเกตนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้จะมีงานเกออกมานะครับเนื่องจากตอนนี้สนนราคาเล่นหาเช่าหากัน พันกว่าไปแล้วนะครับผมทะลุหลักพันไปเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งผมเองก็เหลืออยู่ไม่กี่บาทนะครับ จำหน่ายไปหมดแล้วช่วง 400-500 นะครับช่วงนั้นก็ได้กำไร จากการเช่าบูชาแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผมจะเป็นแหวน หน้าหลวงพ่อนะครับแหวนตรงนี้หน้าหลวงพ่อนะครับหรือว่าอิติข้างอุนั่นเองนะครับผม ตอกยันนะฮะแล้วก็ด้านล่าง ด้านในก็จะเขียนว่าปี 2561 ไม่ทราบว่าจะชัดหรือเปล่านะครับผม ซูมได้หรือเปล่าเนาะ หน้าหลวงพ่อนะครับสวยๆนะครับแหวน เป็นแหวนนิ้วครับรุ่นนี้จะมี2ขนาด มีขนาดใหญ่สำหรับผู้ชายนะครับและขนาดเล็กนะครับผม และต่อมาก็คือ รูปหล่อ ขนาดห้อยคอนะครับ นี่รูปหล่อขนาดห้อยคอจะออกแหวน เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะฮะ อันนี้คือย้อนยุคปี 61 นะครับผม นี่ฮะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับกล้องผมไม่ทราบว่าโฟกัสได้หรือเปล่า นี่ครับผม รูปหล่อนะครับปี 61ครับผม ต่อไป ก็คือ จะวางไว้งี้ดีกว่านะฮะนี่ครับผม จะได้ไม่เบลอนะครับผม ต่อไปจะนำเสนอก็คือ ล็อกเก็ตกันนะล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตผมแกะให้ดูนะครับด้านหน้าจะเขียนว่า บูชาครูนะครับผม รุ่นบูชาครูนั่นเองนะครับล็อกเก็ตก็สวยนะฮะนะ จะขยับกล้องไปดีกว่านะครับนี่ฮะจะได้ไม่เบลอเนาะ นี่ครับผม ล็อกเก็ตบูชาครูนะครับผม องค์นี้ เป็นฉากขาวขาวดำนะครับผม องค์นี้เดี๋ยวนะผมแกะแป๊บนึงครับ แกะไม่ออก ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผม ซึ่งปีนี้ก็สวยงามนะฮะ ล็อกเก็ต ปี61ครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะฮะ สวยๆนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญพุ่มเข้าบินนะครับ หรือว่าที่เรียกติดปากกันว่าเหรียญแจกแม่ครัวนั่นเองนะครับ ปีนี้นะครับปี61เนี่ยจะสร้างแบบ เป็นกระไหล่ทองนะครับสวยงามมากนะฮะ เหรียญกระทัดรัดขนาดเล็กนะครับเหมาะสำหรับสุภาพสตรีนะครับ หรือเราสุภาพบุรุษเราก็สามารถที่จะมาคล้องคอได้นะฮะ สวยงามนะครับปีนี้นะครับนี่นะฮะ ด้านหลังนะครับดูด้านหลังยันนะครับผมนี่เลยฮะ สวยฮะ นี่คือเหรียญพุ่มเข้าบินนะครับ หรืออีกชิ้นนึงก็คือเหรียญแจกแม่ครัวนั่นเองนะปีนี้จะสร้างเป็นแบบ กระไหล่ทองนะครับสวยสวยงามมากนะฮะสวยสวยสวยสำหรับผมชอบมาก สวยงามมากนะครับนี่เดี๋ยวเลี่ยม ทองเป็นมรดกให้ลูกสาวสักหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือ ศรีวลีนะครับเป็นพระศรีวลีนะครับบูชาครู เป็นไม้แกะนะครับคือการยิงเลเซอร์นะครับเป็นไม้ นี่ไม้โพนะ ด้านหลังนะครับเป็นทาเป็นสีทอง แล้วมียันครูนะครับ ยันตุ๊กตานะครับยันครู องค์นี้เช่าไว้บูชาแล้วนะครับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สำหรับใครที่บูชาหลวงพ่อกวยนะครับรักและศรัทธาท่าน ก็คงจะรู้นะครับพุทธคุณท่าน นั้นดีแค่ไหนนะครับสำหรับผมนะครับ 100% นะฮะหมดใจนะครับผมหลวงพ่อกวยเท่านั้นนะครับณเวลานี้และตลอดไปนะครับ ผมขึ้นคอนะครับไปไหนก็มีหลวงพ่อกวยขึ้นคอตลอดนะครับไม่เว้นเลยนะฮะ และที่ท็อปฮิตนิยมที่สุดนะครับก็คือรุ่นของปี61เนี่ย สำหรับ signature ของหลวงพ่อก็คงไม่พ้นเหรียญนะฮะ เหรียญหนุมานนะครับผมหลวงพ่อกวยปี61เหรียญหนุมานเชิญธงนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อนะครับผม นี่นะฮะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับผม หนึ่งเหรียญมาวางไว้ก่อนนะฮะ ส่วนเหรียญที่อยู่ในกล่องนะครับคืออันนี้ ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับ เหรียญนี้ก็อยู่ในกล่องเดิมๆนะครับผม ฝากล่องก็เขียนว่าบูชาครูนะครับรุ่นบูชาครู ส่วนด้านในนะครับนี่เลยฮะ หนุมานนะครับผม ด้านหน้า เป็น รูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับเป็น เหรียญ signature ของหลวงพ่อนะครับผม สวยสดงดงามนะครับ ส่วนตำหนิต่างๆนะครับผมจะทำมาเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้เสนอแค่ เหรียญที่จัดสร้างในปี 2561 ก่อนนะฮะ การเช่าหาเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับ เกือบทุกรุ่นนะครับจะมีงานเก๊ออกมาปะปนนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ ใช้ความรู้สักนิดนึงนะฮะศึกษาก่อน ที่จะเช่าหานะครับและเช่าหากับคนที่ น่าเชื่อถือครับเรื่องพระแท้เท่านั้นนะครับผม ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากนะครับตามเพจต่างๆก็มีนะครับช่วยๆกันนะครับ ใครรู้เบาะแสก็ช่วยๆกันเตือนกันนะฮะ และก็เหรียญนี้ก็ไม่ นิยมไม่แพ้กันนะครับคือเหรียญหลังยันนะฮะ หลังยันนะเป็นทองแดงรมดำนะครับเมื่อกี้นี้ หนุมานจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผม สำหรับเหรียญทองแดงรมดำปี61นี้จะเป็น ทองแดงรมดำนะครับผิวไฟเนี่ยฮะ เหมือนกันนะครับหน้ากล่องก็จะเขียนบูชาครูนะครับผม แล้วก็ <coughs> หลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับวัดบ้านแค2561เหมือนกันนะครับหน้ากล่องเหมือนกันเลยนะฮะ แต่ด้านในนะครับเหรียญนะฮะ ด้านหน้าเป็นเหรียญโล่รูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์เช่นกันนะครับผม สำหรับศิษย์หลวงพ่อคงรู้เลยฮะว่าเหรียญหลวงพ่อกวยนั้นจะเป็นแบบไหนนะครับมีอักขระอะไรบ้าง ด้านหลังครับเป็นหลังยันนะครับผม นี่เลยฮะ หลังยันผิวไฟสวยๆนะครับผม เช่นกันนะครับหลังยันก็มีงานเก๊ออกมา เหมือนกันนะฮะการเช่าหาโปรดระมัดระวังนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ที่จะเจอเก๊คือหลังหนุมานเยอะกว่านะครับหลังยันนี่ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ เมื่อใดนะครับที่เหรียญบูชาคณาจารย์ต่างๆมีราคานะครับ งานเก๊ก็จะออกมา เป็นเรื่องปกตินะครับควรศึกษานะครับเช่าหา ใครที่เก็บบูชาก็ควรจะหาบูชาสัก2เหรียญนะครับแบบละ2เหรียญเพื่อที่จะเอามาเทียบจุดต่างๆจุดตำหนิต่างๆนะครับ สำหรับ ลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามาใหม่นะครับ ในกลุ่มก็ดีในที่ไหนก็ดีนะครับ เข้ามาศึกษาก็ ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะเช่าหานะครับ เพราะว่าพระแต่ละองค์ตอนนี้ราคานะครับ ขยับขึ้นหลักพันหมดแล้วนะฮะปี61นี่นะฮะผมก็รับเช่านะครับผม สำหรับใครที่จะส่งพระมาเช่านะครับ มาให้ผมเช่า สำหรับหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับ ผมเช่าทุกปีนะครับ ย้อนยุคทุกปีนะครับ เช่าหมดนะฮะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ Facebook ต้าอุทัยนะครับ แอดเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ Line แอดครับ ตาต้าคิงนะครับ ID Line ตาต้าคิงนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไว้หน้าจอนะขึ้นไว้ทางท้ายๆอีกทีนึงนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าผมรับเช่านะครับ ทุกแบบนะครับ หลวงพ่อกวยชุตินทโรนะครับ ในเพจ Facebook ต้าอุทัยนะครับผม แล้วก็สามารถติดตามผมใน YouTube นะครับ ชื่อ YouTube ต้าอุทัยลุยใน YouTube นะครับ ก็ จะนำเสนอ เหรียญหลวงพ่อกวยย้อนยุครุ่นต่างๆนะครับ และก็ จะมีในส่วนของ พืชพันธุ์เกษตรที่ผมทำอยู่ที่บ้านนะครับ ก็จะทำควบคู่กันไปนะฮะก็คือในชีวิตประจำวันผมนี่แหละนะฮะ ก็ขอฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับ ทาง YouTube ต้าอุทัยลุยใน YouTube นะครับ สำหรับพี่น้อง เพื่อนพ้องนะครับที่ เล่นสายหลวงพ่อกวยบูชาหลวงพ่อกวยอยู่นะครับ ผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ช่วยติดตามผลงานด้วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใด ผมกราบขอขมาอภัยไว้ณที่นี้นะครับ ไม่มีเจตนาล่วงเกินท่านใดนะครับผม และสำหรับ ท่านที่อยากได้ความรู้จากผมก็สามารถ inbox เข้ามาหาส่วนตัวได้นะครับ หรือใครจะ นำเสนอพระเอามาให้ผมเช่าหานะครับ ก็ ส่งมาได้ทางที่อยู่ของผมที่ผมบอกไปนะครับ ทาง LINE แอด ต้าอุทัยนะครับ Facebook ต้าอุทัยนะครับ แล้วก็ LINE แอดไลน์คือตาต้าคิงนะครับ ID LINE ของผมนะครับ วันนี้ก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ผมหลวงพ่อกวยคุ้มครองทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับผม